สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ไนน์เอนเตอร์เทน นะคะ แป๋วภัทรวีบุญประเสริฐค่ะ
ไทยรณชัยสิริขันธ์ครับ
เป็นไงวันหยุดไปเที่ยวไหนกันไปเที่ยวไหน
เป็นไง ได้ข่าวว่าพี่แป๋วไปเชียงราย
ขอพักแป๊บหนึ่ง
เป็นยังไง ไปหาหนุ่มเชียงรายหรือเปล่า
จะบ้าเหรอ
ยังไม่มีเหรอ
ไปกับเพื่อนสาวทั้งนั้นนะคะ ไปแล้วก็ไปเจอเพื่อนสาวอีก
ครับ อ๋อ
คือแบบบอกได้เลยว่าขี้เกียจติดพันอยู่ตอนนี้แต่ว่าก็ต้องทำงาน เฮ้ยทำงานทำงาน ทำงาน
<laughs> มาฮะไปที่ข่าวแรกเลยนะครับผมไปกันที่ความหวานของคู่รัก พีเค กับโยเกิร์ตนะฮะล่าสุดนี้เขาวางแผนไปเที่ยวสงกรานต์กันนะครับแต่ว่าจะไปที่ไหนยังไงเดี๋ยวติดตามครับ
โอเค แต่เอาคู่นี้ก่อนนะคะจุ๋ยกับพุทธ
อืม อ๋อ
เขายังไม่พูดอะไรนะคะเรื่องที่มีคนกุข่าวขึ้นมาว่ามีสาวหน้าไทยเนี่ยตั้งท้องก็เลยทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคู่เขา
อืม อืม
ควงคู่มาร่วมงานบุญด้วยกันทั้งทีแต่คู่รักพุทธพุทธิชัยและจุ๋ยวรัทยากลับไม่พร้อมให้กองทัพสื่อที่ไปรอทำข่าวได้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่ไปแจ้งความเอาผิดกับคนกุข่าวนางเอกหน้าไทยท้อง2 เดือนโดยสาวจุ๋ยบอกเพียงสั้นๆว่าจะไม่ขอพูดถึงประเด็นนี้อีกเพราะมีพระอาจารย์ที่นับถือแนะนำว่าให้ปิดปากเงียบไว้ดีกว่าปล่อยให้คนที่สร้างข่าวนี้ได้รับกรรมที่เขาก่อขึ้นมาเองส่วนเรื่องคดีความให้รอฟังจากปากหนุ่มพุทธซึ่งจะออกงานอีเวนต์ในวันอังคารนี้แทนก่อนที่ทั้งคู่จะรีบขึ้นรถออกไปจากวัดค่ะผิดกับคู่หวานต่างไซส์พีเคปิยวัฒน์และแฟนสาวนางแบบโยเกิร์ตณัฐชาที่พร้อมตอบทุกคำถามทั้งเรื่องรักหวาน 5 ปีที่แม้ว่าทุกอย่างจะลงล็อกแต่ก็ยังไม่มีข่าวดีเรื่องวิวาห์ให้ได้ลุ้นค่ะเพราะอยากให้สาวโยเกิร์ตสนุกกับงานแสดงให้เต็มที่ซะก่อนและเมื่อวานนี้นะคะก็ยังเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 30 ปีของสาวโยเกิร์ตอีกด้วยซึ่งเธอก็เผยว่าไม่อยากได้อะไรเป็นของขวัญจากหนุ่มพีเคเพราะวางแผนไว้ว่าจะควงกันไปเที่ยวที่อิตาลีในช่วงสงกรานต์ราว 10 วันก่อนจะยอมรับว่าตนเพิ่งเปลี่ยนชื่อจากรวิวรรณเป็นณัฐชาที่แปลว่าผู้ที่เกิดจากปราชญ์ไปเมื่อเดือนก่อนนี้เองค่ะ
ไม่ว่าโยจะชื่อไหนก็ตามผมยังเรียกเขาที่รักอยู่เสมอ ตอนสงกรานต์ก็พาเขาไปอิตาลี ตั้งใจไว้แล้วเพียงขออย่าให้ได้เจอกระเป๋าที่เขาอยากได้ที่อิตาลีเลยเพียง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 จะมีความสุขมากกับทริปนั้นครับ
บอกเขาแล้วว่ายังไม่อยากได้อะไร บอกเขาแล้ว ยังไม่เจออะไรที่ถูกใจ รอก่อน
จริงๆผมถามว่าเสมอว่าผมเป็นคนที่ชอบให้คืออยากได้อะไรขอให้บอกเพราะเราก็มีแค่2คนลูกก็ยังไม่มีคืออยากได้ตอนนี้บอกแต่สิ่งที่เขาอยากทำคือ ช่วงสงกรานต์นี้หยุดงานได้ไหมนั้น
เพราะว่าปกติพี่เพเขาจะไม่เคยหยุดงานเลย ก็คือต้องเอาเรื่องงานมาก่อน ก็เลยขอละกันช่วงสงกรานต์ ใช่ จริงๆเราไม่ได้อยากเที่ยว อยากให้เขาได้พัก
ส่วนเรื่องแต่งงานที่หลายคนลุ้นอยากให้พิธีกรวัย 44 สละโสดซักทีหนุ่มพีเคยืนยันว่าถ้าวันนั้นมาถึงจะรีบบอกข่าวดีให้ทุกคนทราบพร้อมกันแน่นอนค่ะ
จริงๆเขาก็คบกันมาพักใหญ่ๆแล้วเนาะ
ไม่ว่าพี่แป๋วจะชื่ออะไรไทยจะเรียกเจ้เสมอฮะ
ดีนะแกไม่เรียกฉันว่าป้าขอบใจนะ
<laughs> มาฮะไปที่ข่าวต่อไปกันนะครับเอาใจสาววายกันนะฮะเพราะว่ามี2หนุ่มนะฮะเป็นคู่จิ้นเลยนะครับจากแดนมังกรเดินมาเดินทางมาเดิน
Yeah เดินมาเลย
<laughs> ดูไกลนะฮะดูไกลเดินทางจากจีนนะครับผมมาเรียกเสียงกรี๊ดจากชาวไทยครับ
ทำเอาแฟนคลับสาววายของคู่จิ้นชายชายลีโอลูคัสที่โด่งดังจากซีรีส์ออนไลน์แดนมังกร Swap Web Series ฟินจิกหมอนกันทั้งฮอลล์เลยล่ะค่ะ หลังจากสองหนุ่มลีโอ and ลูคัสบินตรงมาสบตาแฟนคลับที่ไทย งานนี้พวกเขาก็เลยหอบความน่ารักมุ้งมิ้งมาให้สาววายได้กรี๊ดกระจาย ในงานกิจกรรมแฟนมีตติ้งลีโอลูคัส First Fan Meeting in Bangkok เพราะทั้งสองหนุ่มเขาจัดหนักจัดเต็มทั้งโชว์เพลงเพราะๆและนำเกมเก๋ๆอย่างเกมกินขนมที่ทำให้สาวไทยหัวใจแทบจะวายไปกับความมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งของสองหนุ่ม เรียกว่าตลอดเวลา 2 ชั่วโมงเต็ม ทั้งสองหนุ่มไม่ทำให้สาวไทยที่รอคอยพวกเขาผิดหวังกันเลยละค่ะ เพราะว่าเคมีเข้ากันสุดๆ ส่วนทั้งสองหนุ่มจะกลับมาให้สาวไทยได้ฟินกันอีกรอบเมื่อไหร่ งานนี้ต้องรอติดตามความคืบหน้ากันต่อไปค่ะ
โอ๊ย ไม่เข้าใจอ่ะสมัยนี้เขาเป็นอะไรทำไมชอบให้ผู้ชายกินกันเองแล้วเห็นผู้หญิงอย่างฉันเป็นอะไร
เออ แล้วก็บ่นว่าโสดว่าโสดใช่ไหม
โกรธไม่พอใจ
<laughs> ครับ
เอาต่อ
จ้ะ
เมาส์มอยซอยเก้าวันนี้มีอะไรมั่งอ่ะ มีรายการเด็ดๆจากช่อง 9 MCOT HD นะคะแล้วก็มีความหวานเวอร์ของคู่รักกอล์ฟและขวัญค่ะ
ครับ
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากเมาอ่ะ
สาดความหวานกันฝุดๆ หลังคู่รักคู่หวานกอล์ฟพิชยาและสาวขวัญอุษามณีควงกันไปพักผ่อนสมองที่ภูเก็ต แถมยังขยันโชว์รูปให้คนโสดได้ตาร้อนยิ่งกว่าแดดเดือนเมษาซะอีก ส่วนแคปชั่นก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะน้ำตาลทั้งโรงงานก็ไม่อาจเทียบได้ ประมาณว่าพี่กอล์ฟเป็นซูเปอร์แมนของหนูอยู่กับพี่หนูไม่เคยเหงาอะไรทำนองเนี้ย สงสัยตำแหน่งคู่หวานแห่งปีคงหนีไม่พ้นคู่นี้แน่นอน
น่ารักอะ
ตลกร่างอวบโก๊ะตี๋อารามบอยเปิดปากหมดเปลือกกรณีข่าวเลื่อนงานวิวาห์กับแฟนสาวนอกวงการแจ้งคนตีความกันไปเองทั้งที่ตนยังไม่เคยกำหนดเวลาที่แน่ชัดเพราะไม่อยากกดดันตัวเองส่วนข่าวลือเรื่องหย่อนสมรรถภาพทางเพศจนไม่สามารถมีทายาทได้นั้นโก๊ะตี๋เผยแบบลึกที่สุดไขความลับฉบับเต็มว่าตนมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนทำให้อวัยวะเพศเล็กเชื้ออสุจิน้อยแต่พยายามพบแพทย์เพื่อแก้ปัญหาแล้วแต่โก๊ะตี๋น้อยจะกลับมาผงาดสมชายชาตรีมีกระสุนเพียงพอหรือเปล่าติดตามได้ในรายการยิ่งสักยิ่งแซ่บเย็นนี้ 17:15 น.ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 เลยจ้า
อุ๊ยตะวายกรีด
ส่วนรายการข่าวดังข้ามเวลาคืนนี้ จะพาไปย้อนข่าวดังเมื่อ 5 ปีก่อน กับเหตุพลุระเบิดกลางงานใหญ่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี หลังนายบรรหารศิลปอาชา อดีตนายกรัฐมนตรี เปิดงานไปไม่กี่นาทีท่ามกลางประชาชน ดารานักแสดงแขกเหรื่อที่มาร่วมงานนับพันคน ไปลงพื้นที่ย้อนเวลาเจาะลึกหาสาเหตุว่ามาจากฝีมือมนุษย์ หรือเป็นอาเพศแรงอาถรรพ์ตามคำร่ำลือกันแน่ ติดตามได้ในรายการข่าวดังข้ามเวลาตอนพลุสยองมังกรสวรรค์คืนนี้ 20:30 นค่ะ
ดูดิดูดิ
สำหรับช่วงนี้นะฮะพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวพบกับ โมเดิร์นด็อก นะฮะเขากำลังจัดคอนเสิร์ตใหญ่ฉลอง 22 ปีบนเส้นทางดนตรีของพวกเขาครับ
เมื่อกี้เห็นน้องสาวพี่แป๋วปะฝาแฝดแยกกันไม่ออกเลย
ใครนะครับใครนะครับ
อ้ำ ฝาแฝดอ้ำพัชรภาภัทรวีฝาแฝดฝาแฝดแยกไม่ออกเลย <laughs> ข่าวต่อไปนะคะแฟนๆ
ใครครับ ฝาแฝดเลยเหรอฮะ โอ้ ครับ
Modern Dog ต้องชอบ Modern Dog ทันปะทันดิ
ทานดิทันโมเดิร์นบรรจง
รอยเป็นมาลายพอจะให้ดูอะไรนี่ผ่านมา
ลอยเป็นมาไร <laughs> กลับมานี่
22 ปีแล้ว
ใช่ครับเขากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะฮะฉลอง
ผมหลุดเลย
22 ปีของเขานะฮะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปวอร์มกันก่อนนะครับว่าเบื้องหลังการเตรียมตัวจัดคอนเสิร์ตของเขาเป็นยังไงกันบ้างครับ
Confirm ว่าพร้อมเกินร้อยแล้วล่ะค่ะ วง Alternative Rock ขวัญใจเด็กแนว โมเดิร์นด็อก ที่เตรียมโดดขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ฉลอง 22 ปีของวง โมเดิร์นด็อก 22 กับงานใหญ่ที่สุดในชีวิต ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 18 มีนาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ซึ่งทุกคนเผยว่าเป็นเรื่องหินสุดๆ ในการจัด list เพลง ที่จะโชว์ตัวตนของ โมเดิร์นด็อก ภายในเวลา 3 ชั่วโมง ส่วน production น่ะไม่ต้องห่วง แสงสีเสียงและกราฟิกจัดเต็ม ไม่ให้เสียชื่อหมาทันสมัยแน่นอนค่ะ
บางทีคนก็จะมองว่าโมเดิร์นด็อกแบบต้อง
มัน
บางทีเตรียมเพลงมาอย่างดีวันนี้กะจะเล่นแบบว่า สายแบบ art สายลึกบ้างแต่บางทีพิธีกรขึ้นมาแบบขอเชิญพบกับ อะไรกระโดดอะไรก็อะไรอย่างเงี้ย
เตรียมพร้อมกระโดด
แต่บางทีบรรยากาศมันไม่ใช่อย่างเงี้ยเราก็อันนี้เราก็เหมือนเราจัดแสงจัดอะไรให้มันเหมาะสมกับการ คุยเรื่องลึกๆคุยเรื่องที่มันหลายแง่มุมอะครับ
เลือกยากนะครับ เพราะว่า 6 อัลบั้ม 22 ปีเนี่ยก็ต่าง mood นะฮะตั้งแต่ชุดแรกที่แบบยังซ่าๆห่ามๆอยู่นะฮะบางชุดก็จะลงดำดิ่ง deep ลงไปเลย หรือว่าชุดล่าสุดก็เป็นแนวแบบลื่นไหล flow เนี่ยแล้วเราจะทำยังไงที่จะเลือกเพลงให้ครบถ้วนจะผนวกรวมกันเข้ามายังไงให้ สมดุลแล้วก็แสดงตัวตนของเราได้ครบถ้วนทั้งหมดนะครับ
ถ้าอยากรู้ว่าเพราะอะไรที่ทำให้3คนดนตรีทำงานเพลงจนครองใจวัยรุ่นได้ทุกยุคทุกสมัยมานานถึง 22 ปี คอนเสิร์ตนี้มีคำตอบให้แน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเราเปลี่ยน feel กันสักนิดนึงนะฮะจากเพลงร็อกมาแนวนี้ฮะ
ค่ะ
ซึ่งแล้วน้ำใจสาว
พอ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  เธอจะพาฉันไปดูอะไรเอาอย่างนี้ดีกว่าเข้างานไม่ไหว
ฮะ บรรยากาศการรับสมัครผู้เข้าประกวดร้องเพลงนะครับในรายการเปิดม่านลูกทุ่งมหานครสู่การเป็นนักร้องนั่นเองนะฮะในงานนี้ก็มีผู้สนใจเพียบเลยครับ
คึกคักไม่เบาเลยล่ะค่ะ บรรยากาศการเปิดรับสมัครและการออดิชั่นการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งที่ทางช่อง 9 MCOT HD จับมือคลื่นวิทยุอันดับหนึ่งของประเทศอย่าง FM 95 คลื่นลูกทุ่งมหานครผุดรายการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งรูปแบบใหม่เปิดม่านลูกทุ่งมหานครเพื่อค้นหาดาวดวงใหม่ที่รักในเสียงเพลงลูกทุ่งได้ออกซิงเกิลและเป็นศิลปินในสังกัดลูกทุ่งมหานครแบบไม่จำกัดเพศจำกัดอายุและจำกัดการศึกษาตลอดทั้งวันนะคะจึงมีผู้มาร่วมสมัครนับพันคนเลยทีเดียวค่ะอย่างชายตาบอดคนนี้ที่ชอบร้องเพลงลูกทุ่งเอามากๆเดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีก็ไม่ย่อท้อเพราะอยากจะร่วมประกวดในครั้งนี้เช่นเดียวกับหมอลำคนนี้ที่เดินสายมาประกวดตามเวทีต่างจังหวัดหลายเวทีแล้วพอทราบว่ามีการประกวดก็รีบบึ่งรถมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์เลยละค่ะ
สาวจันทร์คำควรสกตรมก็เบื่อเขาจมหนีไปไม่ลาย่ำก็ป่านี่นั่นแหละน้อสาวจันเจ้ากังกบซองให้เขาล่องกิโลบทุกท่า ใจผมก็ชอบเปิดขึ้น FM 95 อยู่แล้วครับ ก็ได้ยินข่าว นี่ก็เลยอยากมา
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาล ลองดูครับเสี่ยงดูครับผมมาด้วยใจครับผม
หลังจบการออดิชั่นแล้วนะคะก็จะคัดเลือกผู้เข้ารอบจำนวน 54 คนเพื่อเข้าแข่งขันในรายการโดยคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญด้านเพลงลูกทุ่งอย่างอาจารย์ประยงชื่นเย็นเสรีรุ่งสว่างสิรินทรานิยากรและยิ่งยงยอดบัวงามร่วมตัดสินและเพิ่มสีสันความสนุกโดยพิธีกรฝีปากกล้าต้นหอมศกุนตลางานนี้รับรองว่าทั้งสนุกแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันทางหน้าจออย่างแน่นอนค่ะ
ลูกทุ่งมหานครเองเนี่ยก็มีช่วงเวลาที่เปิดโอกาสให้คนส่งเพลงเข้ามานะครับ เราก็อยากจะให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสโดยการผลิตรายการนี้ขึ้นมาเพื่อให้บุคคลเหล่านั้นเนี่ยที่มีความสามารถเนี่ยเข้ามาแสดงความสามารถในรายการนี้นะครับ
เราจะมี จำลองเวทีแบบอลังการงานสร้างเหมือนเวทีคอนเสิร์ตของลูกทุ่งเลยนะฮะแล้วก็มีม่านนะฮะกลางเวทีเลยนะฮะแล้วจะมี mentor 4 คนนะฮะซึ่งเราก็คัดเลือกเป็นบุคลากรที่รู้จักกันดีในแวดวงลูกทุ่งนะฮะแล้วก็เป็นบุคลากรของคลื่นลูกทุ่งมหานครด้วย จะกดจะเปิดม่านนะฮะก็ต่อเมื่อคุณเสียงโดนใจคณะกรรมการนะฮะ
ใครจะเสียงดีและได้ผ่านเข้ารอบไปร่วมลุ้นกันได้กับรายการน้องใหม่เปิดม่านลูกทุ่งมหานครออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 15 นาฬิกาเริ่มวันแรก 22 เมษายนนี้ทางช่อง 9 MCOT HD ค่ะ
แล้วคนมาสมัครกันเยอะมากจริงๆ
อืม ครับ
คนไทยเนี่ยชอบเสียงเพลงนะ เวลามีประกวดอะไรอย่างเงี้ยสมัครกันแน่นๆทุกครั้งเลย
ใช่ฮะแต่ว่าก่อนที่จะเป็นนักร้องได้นะครับผมก็ต้องมีการเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนนะฮะ
เออ อืม
ล่าสุดครับคลื่นวิทยุในเครืออสมทนะฮะได้จัดโครงการการขับร้องเพลงไทยสากลนะฮะโดยการเชิญนักร้องรุ่นใหญ่เลยนะครับมาถ่ายทอดเทคนิคต่างๆนะฮะให้ได้นำไปประยุกต์ใช้กันครับ
ค่ะ อ่า อ่า
เพราะการออกเสียงภาษาไทยให้ชัดเจนคือหัวใจสำคัญของการร้องเพลง สมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และคลื่น Live Station 1494 ภายใต้การบริหารโดย FM 96.5 คลื่นความคิดในเครืออสมท จึงได้จัดโครงการอบรม การขับร้องเพลงไทยสากล ให้ผู้ที่รักการร้องเพลงมาเติมเต็มศักยภาพ และสานฝันสู่การเป็นนักร้องมืออาชีพ โดยได้ศิลปินแห่งชาติสุเทพวงศ์กำแหง รวมถึงนักร้องและครูเพลงมากฝีมือ อาทิ พิมพ์ปฏิภาณพึ่งธรรมจิต นันทวันเมฆใหญ่ วินัยพันธุรักษ์ ทิพวรรณปิ่นพิบาล อุมาพรบัวพึ่ง รวมถึงหัวหน้าวงดนตรีกาญจนพลิน มาร่วมกันถ่ายทอดประสบการณ์และเทคนิคการร้องเพลงที่ถูกต้อง เพื่อผู้เข้ารับการอบรมได้นำไปปฏิบัติอย่างถูกวิธีค่ะ
อย่างไรก็ตามเพลงมันต้องอยู่ มันต้องอยู่แน่นอน แต่ว่า มันอาจถูกลบเลือนไปบ้างในช่วงที่เด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้จัก ความประณีตของคำร้องแต่ละคำแต่ละคำเพราะฉะนั้น เราจะรื้อฟื้นตรงนี้ให้คนได้รู้ว่าคำร้องของการ เพลงดีๆแต่ละเพลงมันเป็นยังไง
ต้องถือว่าเป็นการแนะนำมากกว่า เพราะว่าเราไม่ใช่นักร้องอาชีพ แต่เราใช้ประสบการณ์จากเราทำงานโทรทัศน์มาได้ร้องเพลงในละครบ้าง ร้องเพลงจากรายการอื่นๆนะคะก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์บ้างสำหรับที่จะถ่ายทอดให้ผู้ที่มา เรียนนะคะ
เวลาไปไหนเนี่ยชอบมีคนเชิญขึ้นไปร้องเพลง แต่เราก็คิดว่าเราพอร้องได้ แต่ว่าคงยังต้องมีทริคเล็กๆน้อยๆต่างๆเนี่ยนะฮะปรับปรุงให้มันดีขึ้น เราจะได้มั่นใจมากขึ้นครับ
ครูเพลงได้มาถ่ายทอดเทคนิคความรู้ได้อะไรกลับไปบ้าง
โอ้ได้หลายอย่างเลยครับ อย่างการเอื้อนเสียง การลากเสียงให้มันยาวขึ้น หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พยายามทำอยู่แล้ว แต่ว่า พอท่านมาแนะว่าให้แยกเป็น3พยางค์และให้ลากอะไรอย่างเงี้ย คิดว่ามันคงจะดีกว่าเดิมที่เราทำอยู่
โดยโครงการอบรมการขับร้องเพลงไทยสากลจะใช้เวลาในการอบรม 6 สัปดาห์ ซึ่งภายหลังจากเสร็จสิ้นการอบรมแล้วนะคะ ผู้เข้าอบรมจะได้โชว์เสียงร้องของตัวเองผ่านรายการ Aging Show ของคลื่น Live Station 1494 กันด้วยละค่ะ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วขอบคุณชุดพิธีกรจากเมทินี
ครับ
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆรายการที่กำลังดูไลฟ์เราตอนนี้ด้วยนะคะ
ครับผม
มีบทน้อยใจนะเธอ
อ๋อน้อยใจบอกว่าเราไม่ตอบ
อ๋อทำไมไม่อ่านเมนเลยอ่านสิ
<laughs> เดี๋ยวรอหน่อยนะฮะเดี๋ยวไปตามอ่านแล้วกัน
นะ
นะครับผมนะสำหรับคืนนี้ฮะกลับมาพบกับ NineEntertain Night Live นะครับ 3 ทุ่ม 25 นะฮะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ